สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะอยู่ในเกม ROV กับน้องนัทค่ะ ในโหมด Duo Race ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคู่หู Violet 2 คน
พี่เอิร์ธ
คือนัทกับพี่นะคะ แล้วเราก็ได้เจอมูหลานซูเปอร์แมนด้วยค่ะ ซูก้าก็เป็นตัวโกงอีกตัว เดี๋ยว
พี่เอิร์ธ
ดาซี่จะ warp เรากลับมานัทโอ้
ดาซี่ เราอย่าไปโดนวงมันเด็ดขาด
ทำไม
อันนี้โกสุดยอด
เราต้องกลิ้งเป็นคู่นะนัทเราต้องรีบกลิ้ง ตรงไหนใช้ทางลัดได้ใช้
พี่เอิร์ธ มูลาดตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราแล้ว
ใช่
และบอกให้พี่เอิร์ธเรามาหลายคน
พี่เล่นมูรานเป็นที่ไหน skill ไหนใช้ยังไงยังไม่รู้เลย เนี่ย พี่เต้นด้านหน้านัทเห็นไหม
เนี่ย
ชื่อดึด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 นัทพร้อมกลิ้ง นัทกดรถเลยนะ โอ้ย ulti อิลูเมีย นัทพี่กดรถ นัทตามมากดขึ้น ไปกำลังไป นัท
โป้ง
เตรียมทางนี้ มา โอ๊ย โอ๊ย เกมนี้มันสุดๆเลยทุกคน โอ้
ไซเดอร์
มาเร็ว นัทเร็ว เร็ว นัทเร็ว
เร็วสุดแล้วเร็วสุดเท่าที่ทำได้แล้ว ปุ๊บ
นัทเร็วจัง พูด
<laughs>
นัทมาเร็ว วิ่งสิ
It's all skill.
ตรงนี้พี่ใช้ทางลัดก่อน พี่ว่าพี่จะใช้ทางลัด ปุ๊บ วิ่ง
เอาใจไม่ได้
ทำไม
Aim.
ติดคือ
ใช่ที่ติดคือ
นัทต้องรีบตามมา
Forward!
อ้าวนัทใช้รถเหรอ
ใช่
นัทขึ้นรถพี่ มา นัทขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้บอกให้ใช้ต่อ
I never miss a shot.
ดีไซน์พี่จะใช้ตรงนี้ปุ๊บโดนจะโลพี่ไปหลายคน โอ๊ยโดนตัด โดนจะโลไปซะ
ลงไปปุ๊บ
โอ๊ยมันจะว้าพี่กลับ เป็นไอรอนบอดี้พี่บูแล้ว ใครตามหลังพี่มาจะต้องช่วย หรือใครอยู่ด้านหน้าพี่ก็ต้องช่วย พี่จะรีบวิ่ง ส่งควันไป ส่งควันไปแล้ว นัดพุ่งมา
Aim.
ไป นัดขึ้น โอ้ ขอโทษ
ให้เราขับเองดีกว่าไหม
พี่ขับรถไม่เก่ง นัดเร็วเลยต้องรีบเข้าเส้นชัย วิ่ง
Let me take the shot.
20วิ่งเขาจะเข้ากันหมดแล้ว เราต้องรีบ นัดวิ่ง จึ๊บ
เข้าห้อง
เราต้องดูแบล็ก แบล็กยังมาไม่ถึงแบล็ก อ่ะ ดึงออกได้ด้วย
ได้
เราได้ที่โหที่สุดท้ายเลยอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
คะแนนเรารวมน้อยกว่าเขาไง
อ๋อเอาอีกตาอีกตา
ไม่ <sighs> เป็นไรต่ออีกตาค่ะทุกคน
ปกติละตาแรกมันจะ แบบแพ้นิดนึงแต่ตาสอง
ไปนัดมาเลย
ความจริงก็เอามุหลาดมาแล้วนะแต่
พี่เล่นมูหลานไม่เป็น
ไม่เป็น
ไปเลยนะ ชุบ
มันเล่นมูหลาดเป็น
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอห้องอยู่เนาะไม่แน่ มาแล้วมาแล้ว
อืม
เพื่อนกดแล้ว
โอ้
โห
ตาต้า
ไปแล้วไป รอเลี้ยว
เอาเลยเอามาเลยไอ้ซาต้าเนี่ย
เสียหายลอตล่า
เอาเหมือนกันเลยเหรอจะบินเหรอ
บินไม่เป็น อันนี้ดีกว่าเอามาตอบ มีวิ่งเร็วด้วยบัตเตอร์ไฟแต่มันไม่คุ้ม แล้วเอารอเลี้ยวไว้วิ่ง
I am heaven's will.
ตาต้ามันแค่ บินเฉยๆนะ
มันต้องเอาตัวที่โกง ไอพี่ใส่ท่าเต้นก่อนเรียบร้อยเอาแบ็ควิงนะ
The wicked shall face heaven's wrath.
เอาแบ็ควิงบ้างดีกว่า
เอาสลิมได้ไหมล่ะ
สลิมก็มีโดดออกมาเลยข้ามคืน
เจ๋ง ดูสลิมจะกินนะอย่างเกรียนเลย
หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรโกง
สลิมจะกินโอ้ยบอกเลยว่ามันต้องมีซาต้าบอกเลย ซาต้ามี skill slow
ไม่มีละละ
โอ้โหเจอไอ้ตัวนี้ไม่น่าเลย
โอ้โหโอเมน บอลดัม
ไอ้ตัว เบาดำนี่เลยตัวปัญหาชั้นยอดของเราเลย
เขาจะเอามาขังเราด้วยเนี่ย
แต่คิวนั้นไม่มี skill stun แต่มันมี skill วิ่ง
พุ่งพุ่งด้วย
พุ่งด้วยใช่วิ่งเร็วด้วย นั่นแหละคือปัญหาเรา
มา เราจะอยู่ทีมสีม่วงอีกแล้ว
ใช่ โอ้ย อันนี้ช่วงเช้าน่าจะมันบิดขี้เกียจได้
เพื่อนรีบโหลดให้เต็มมาแล้วนัดเห็นพี่เต้นไหม
เห็นมันจะรีบโดดไปเลยนะ เอาเยอะอยู่ด้านหน้าอีกแล้ว
<laughs> พี่จะรีบพุ่งนัดเปิดรถให้พี่ด้วยนะ
ฮะ
เปิดรถไป
นี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
Heaven guides my hand.
ปึ๊บ นัดไป
ตามมาเลย เห็นแล้ว
พี่โจโจโบ โอ้
ฟิว
กลางไป รีบวิ่งปื๊บ นัดพุ่งข้ามขื่อได้ไหม
I sense great evil.
ไม่รู้อ่ะ
โอ๊ยพี่พุ่งไม่ได้ไม่มี skill
ขึ้นรถมา
ไป นัดไปเร็ว
เปิดวิ่งเร็วให้แล้วพุ่งไปเลย
นัดขึ้นรถขึ้นรถมาเร็ว
แล้ว ยิบเป็นเปล่า
ไป ไปต่อนัดไป
Embrace heaven.
เปิดอันติไว้ ไม่ควร
เปิดวิ่งเร็วแป๊บ
ถ้านัดมีรถนัดบอกพี่
อีก3 วิ
นัด
ไปเลย
ไปนัด เร็วแซงคิวเลนกับสลิมด้านหน้าให้ได้ ปุ๊บไปเร็ว
All shall be redeemed.
เร็ว
นัดขึ้นมา
พี่เขา
ไป
เอา
เอานัดกดลงรถเหรอ
ไม่
teleport เป็นการลงรถเวลาขึ้นรถห้ามทำ จ้ามาเลยพ่อคิวเลน
ก็ตัดหน้า
โอ้ จะ stun พี่ทำไมใคร stun
โอ้อย่างไวเลยคิวเลน
ใช่ นัดไป
นี่ก็ยังหมุนไม่เสร็จ
วิ่งเลยนัด
Heaven
ไปเลย
เวลาเหลือ น้อย
guides my hand.
ไป นัดมา
โอ้เบอร์ที่สอง
จึง เราน่าจะได้ที่2แล้วเนาะเพราะว่า
ไอ้นี่
สลิมกับคิวเลนเขาคู่หูกันเนาะ
สลิมไวคิวเลนก็ไว
นั่นไงเราที่2โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย